โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วบานนี้ การขุดดินแต่งดินครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือการล้อมครับผม ใส่ผ้าเขียวมากครับพี่น้องเดี๋ยวผ้าเขียวล้อมอันนี้กันไก่ นี่ผ้าเขียวล้อมไปอีกที่หนึ่งครับผม ขุดลักไว้แล้วว่าท่านแล้วเหลืออีกลักหนึ่งครับผม อ่าก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศนะครับผมที่เขามารับชมช่องพ่ออุบลคนบ้านๆครับผม ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกครั้งหนึ่งครับผม มาพบมาพ้อกันบริกับบรรยากาศช่วงค่ำๆครับพี่น้องช่วงค่อยค่ำลงแรงตะเวนจะตกดินนะครับพี่น้องผม หลังจากคลิปที่แล้วมาขุดดินแจ้งดินไว้ครับพี่น้องนี่ ขุดแล้วแล้วครับผมบาดนี้ที่ทำการล้อมนะครับ ล้อมกันไก่ไว้จักหน่อยก่อน ไก่มันหลายครับพี่น้องมันมาเกียร์ เฮ็ดลักนี้มันแล้วก่อนครับผมขุดลัก หลังหนึ่งก่อน ตรงนี้เฮ็ดประตูครับพี่น้องเฮ็ดประตูเขา ล้อมไว้จักหน่อยก่อนครับพี่น้องโอ้ย กันหมากันไก่ครับพี่น้องยังว่าคำขึ้น หมาก็หลายหลายเลยครับพี่น้องผม เชื้อปลูกสิ่งปลูกของครับพี่น้อง หมาถูกเขามาเหยียบไม่ยำ ลองไปจักหน่อยก่อน เว้นก็เริ่มมืดลงแล้วครับพี่น้อง เว้นก็จะตกดินแล้ว เดี๋ยวทำการล้อมกันครับผม ลองเบิ่งถึงบ่ ถึงเบิ่งก่อน เฮ็ดผู้เดียวครับพี่น้องมันจะลำบากแหน่จักหน่อย เฮ็ดดึงรอบไปก่อนครับพี่น้องผมจะสิมาแต่งที่หลังจะสิมัดที่หลัง ดึงรอบไปก่อน โอ้ยคำไหนยังห่อนอยู่ครับพี่น้องผม ตรงนี้ที่เฮ็ดประตูครับพี่น้องเฮ็ดประตูเขาตรงนี้นะครับผม แต่ว่าสิดึงรอบไปก่อน โอ้ ยาวโพดเกิน นี่แหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยวฟังโอ้ยตกเลย เฮ็ดผู้เดียวครับพี่น้องอย่างนี้จังไหม
น้ำดินสองสองลูก เครื่องลำเปล่า มันเล่น จากจีบีจีบีเอสก็บอกไปเขาผมแจ้งคือเฮ้ยไปขายเพื่อครับ
มัดไปจังหน่อยก่อนจะแก้หลัง
ปีรู้กันจะเป็นสีหมายอย่างเดียวใครเอามาจากบ้านของข้า
เก็บไว้ขาวๆกันครับพี่น้อง ทำแล้วมื้อนี้คือสิบ่แล้วแล้วครับผมเดี๋ยวสิมัดให้พุ่นไว้จักหน่อยก่อน มัดโยกไว้จักหน่อยก่อน เดี๋ยวจังสิมาแต่งที่หลังครับผม ตรงประตูนี่ก็ต้องแต่งใหม่ครับพี่น้องผม โอ้ยห่อนห่อนห่อน
ว่าเราว่าเก๋น่วงมาซ้อมเก็บไฟเนี่ย อันนี้เศร้าแล้ว จะไปขับมันนะครับมันคุมแห้งแล้วก็ปล่อยเลย ยามแรงใส่จังหวะ ไปยัง ไปไปขับมันเนี่ยขับมันไงดิ จะอย่างมันไงไว้
ได้การนะครับพี่น้องบัน
ปล่อยเลย
อาท้อห่อนคักห่อนแน่ครับพี่น้องผมขนาดมือได้ห่อน โอ้ไก่เข้าสวน ไป
อาล่าไป
เฮ็ดไปซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดต่อครับผม ตะเวนก็ค่อยค่ำลงแล้วเลย ตะเวนก็จะตกดินนะครับพี่น้องผม มืดค่ำแล้วพักผ่อนกันครับพี่น้องเฮ็ดไหม
เจ้านั่นเดีย
เดี๋ยวนี้เก็บไว้จังซี่ก่อนครับผม
แมวเราสิกับ นะเพราะแมวไก่ทับเลยผมมันไก่เก่ง ปล่อยมันมีแตลูกมันมันเสื่องกันเพราะไร ปล่อยไปไหนเลยปล่อยไปเสื่อง
เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดใหม่ มืดแล้วมื้อนี้
ไม่เพิ่มไม่ยังกัน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องผมเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขสุขคนครับผม พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆครับผมร่ำๆรวยๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ